เทพพรเพชรอุบล เป็นคนบ้านโนนใหญ่ตำบลกอเออำเภอเขืองในจังหวัดอุบลราชธานี ไปเป็นนักร้องอยู่วงดนตรีศักดิ์ศรีศรีอักษรของครูพิพัฒน์บริบูรณ์ใส่ชื่อว่าเจเด็ดเพชรอุบล ตรงนี้ได้ฝึกแต่งเพลงไปนำเนื่องจากว่าเป็นคนมีลายมืองาม เวลาครูพิพัฒน์แต่งเพลงกับมักสิให้คัดลอกลายมือก็เลยศึกษาการแต่งเพลงครูผักหลักจำ พอวงยบก็ไปทำงานอยู่สนามบินอุบลเพราะว่าเรียนจบเทคนิคมา ตั้งวงดนตรีเทพพรโชว์ต่อมาเปลี่ยนเป็นเทพพรเพชรอุบล เคยไปเป็นโฆษกและก็เล่นตลก เล่นดนตรีเป่าแซกโซโฟน เล่นแอคโคเดียน อยู่วงหมอลำเพชรสยาม ของเทพบุตรสติรอดชมพู และมีโอกาสได้แต่งเพลงให้ศักดิ์สยามเพชรชมพูโด่งดัง นั่นคือเพลงสัญญาเดือนสามเป็นผู้นำภาษาอีสานยุคแรกๆมาผสมกับภาษาไทยกลางในเพลงอีสาน และก็มีโอกาสได้บันทึกแผ่นเสียงจากของเอง นั่นคือเพลงแรกคิดฮอดอ้ายเนเดอร์ต่อมาโด่งดังสุดๆ คืออีสานบ้านเฮาแต่งโดยครูพงศักดิ์จันทรุขาศิลปินแห่งชาติ จนเจ้าของได้มาเปิดวงใหม่อีกเทื่อหนึ่ง ตั้งวงอยู่7 ปีก็ยุบไป และไปร้องเพลงตามห้องอาหารไปรับเชิญต่างๆ และมาอยู่วงเพชรพินทองระยะหนึ่ง และก็สร้างผลงานแต่งเพลงให้นักร้องโด่งดังมากมาย บั้นปลายชีวิตเทพพรเพชรอุบล ป่วยเป็นโรคมะเร็งเสียชีวิตแล้ว